หลุดแล้วครับ เมื่อกี้หลุดครับ ก็ตีซ้ำอีก โดนเลย ก็กัด Hunter BR นะครับ นี่ครับ เต็มปากอายะ ปลาช่อนนะครับก็ ใส่พอได้นะครับตัวนี้ Hunter BR ครับ ก็สภาพหมายตรงนี้เป็นร่องน้ำนะครับเล็กๆข้างทางก็ ลองจอดตีดู น้ำน้อยๆเนี่ยครับ โอเคครับผม Hunter BR ครับ สุดยอดมากครับ